คุณย่าชี นารี การุณ มหาอุบาสิกา ผู้บรรลุธรรมหน่อเนื้อธรรม ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พบอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พอคุณย่านารีการุณอายุครบ 40 ปี ก็มีอารมณ์อยากออกบวชอย่างรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุใดๆทั้งสิ้น ลูกและสามีก็รักให้ปรองดองกันดีคุณย่าบอกว่ามันอยากบวชเฉยๆ อยากขึ้นมาเองจนรู้สึกว่าถ้าไม่ได้บวชต้องตายแน่ๆ ก่อนหน้านั้นหลวงปู่มั่นท่านเดินธุดงค์ไปพักอยู่ใกล้ๆบ้าน ท่านออกบิณฑบาต ก็ไม่มีใครใส่ ดูจะไม่รู้จักพระเจ้ากันเท่าใดนัก มีแต่คุณย่าออกมาใส่บาตรให้คนเดียว ตัวคุณย่านั้น ชอบรับประทานข้าวกับมะขามหวานมานานแล้ว และมักจะรับประทานอาหารเพียงมื้อเดียว จึงเอาข้าวนึ่งหรือข้าวเหนียวกับมะขามหวานใส่บาตรให้ท่าน เมื่อใส่บาตรแล้วหลวงปู่มั่นท่านซักถามถึงครอบครัวมีสามีมีลูกกี่คน ก็บอกท่านไปตามจริงแล้วท่านก็ไป ระหว่างที่มีความรู้สึกอยากบวชอย่างแรงกล้านั้นเอง คุณย่านารีเล่าว่าเกิดนิมิตประหลาดขึ้นกับท่าน อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทำเอาท่านงงงันไปหมด เพราะขณะที่จะบริโภคอาหาร คือข้าวกับมะขามหวานอย่างเคย ท่านมองเห็นมะขามหวานและจานที่ใส่กลายเป็นแก้วใสไปหมดมองที่ตัวเอง เนื้อตัวเสื้อผ้าก็กลายเป็นแก้วไปอีก นี่อะไรกัน มองไปถึงเท้า ที่เท้าก็มีเกือกแก้วสวมใส่อยู่ ต่อมาก็มีดวงแก้วกลมใส เย็นตาโปร่งแสงลอยลงจากเบื้องบนมีพานแก้วตั้งอยู่ข้างหน้า แก้วกลมลอยลงมาวางอยู่บนพานขนาดเท่ากะลามะพร้าวใหญ่สวยงามเป็นประกายระยับ คุณย่าท่านก้มลงกราบแล้วเชิญพานขึ้นไปไว้บนหิ้งพระ ระหว่างที่เดินไปที่หิ้งพระรู้สึกว่าเกือกแก้วนั้นนุ่มใสสบาย เมื่อกลับมาที่เก่าก็ปรากฏว่ามีพระพุทธรูปสีดำองค์หนึ่ง ขนาดศอกลอยลงมาวางบนบ่าขวา อีกองค์หนึ่งสีเหลืองเป็นทองขนาดเท่ากันลอยลงมาวางบนบ่าซ้าย ระหว่างที่งงงันกับปาฏิหาริย์ประหลาดนี้เองคุณย่ารู้สึกว่าตัวลอยสูงขึ้นสูงขึ้นไปสู่เบื้องบนแล้วก็ได้ไปพบวัดวัดหนึ่งมีกุฏิอยู่หนึ่งหลังศาลาหนึ่งหลังประดับด้วยทองแหล่อารามเครื่องใช้ล้วนเป็นประกายด้วยแก้วทั้งสิ้นยังความปีติปราโมทย์โปร่งอกโปร่งใจสุดจะพรรณนา เมื่อกลับลงมาแล้ว วันรุ่งขึ้นเห็นลูกแก้วกลมเท่ากะลานั้นหายไป แต่พานแก้วยังอยู่ พิจารณานานเข้าก็จำได้ว่าเป็นพานของท่านเองเก็บห่อกระดาษใส่หีบไม้ล่ามโซ่กุญแจไว้ ทำไมมาอยู่บนหิ้งพระได้ถามลูกๆทุกคนว่าใครเอาพานในหีบมาตั้งบนหิ้งพระไม่มีใครรู้เลย พานออกจากหีบมาได้อย่างไร เปิดหีบดูเกรงว่าจะเป็นพานอย่างเดียวกันแต่พานแก้วในหีบก็ไม่มีพิจารณาตัวเองนั่งก็แล้วนอนก็แล้วยืนก็แล้วเดินก็แล้วยังเห็นตนเองเป็นแก้วโปร่งใสอยู่เช่นเดิม จนต้องถามลูกและสามีอีกว่าตัวแม่เป็นอย่างไร ได้รับคำตอบว่าเป็นร่างกายเหมือนอย่างที่เคยเป็นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจึงรู้สึกว่าเป็นการเห็นเฉพาะตนไม่มีใครเห็นด้วย ที่ว่าเห็นเป็นแก้วโปร่งใสนั้นคุณย่านารีเล่าว่า ไม่ใช่นอนหลับฝันไป เห็นด้วยตาเนื้อนี่แหละหลับก็เห็นลืมตาก็เห็นและเห็นอยู่เช่นนั้นนานถึง7 วัน ใน7 วันนี้ยังได้เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่บ้าน คุณย่าบอกให้ลูกเอาน้ำเอาข้าวมะขามหวานเข้าไปถวายแต่ลูกๆมองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้า แล้วหาว่าแม่บ้าไม่เห็นอะไรสักหน่อย บอกเป็นตุเป็นตะ ต้องเอาเข้าไปถวายเองซึ่งพระองค์ก็เสวยนี่เป็นนิมิตหมายให้เห็นไปเองอย่างชัดเจน แต่ความงงงันสงสัยที่เห็นสังขารเป็นแก้ว เห็นพระพุทธเจ้าลงมาหาและฉันอาหารบิณฑบาตที่ท่านถวายยังแน่นอยู่ในอกในใจจึงเดินทางไปหาหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพื่อฟังข้อธรรมคำสอนและถามปัญหาที่ยังข้องใจอยู่ ลูกและสามีก็ตามไปด้วย โดยคุณย่าเดินนำหน้าแต่ปรากฏว่า ท่านเดินได้เร็วเหมือนกับลอยไปเหนือดินลูกและสามีเดินตามไม่ทัน เมื่อไปถึงหลวงปู่มั่นก็เรียนถามและเล่าเหตุการณ์ที่ท่านเห็นให้ฟัง หลวงปู่มั่นก็บอกว่าที่เห็นนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ที่ลูกและสามีไม่เห็นด้วย ก็เพราะบารมียังไม่ถึงท่านสอนให้มีสติ ตั้งสติให้ดี คุณย่าบอกว่าครั้งแรกหลวงปู่มั่นท่านสอนให้ภาวนา นะโม แล้วก็พุทโธ และอธิบายว่านะ คือธาตุน้ำโม คือธาตุดิน ธาตุน้ำกับธาตุดินสำคัญมากเพราะเป็นพื้นฐานของการเกิดธาตุทั้งสองผสมกันก่อน โดยบิดามารดา จึงจะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาแล้วได้รับข้าวสุก ขนมกุมาศเป็นเครื่องเลี้ยงจึงเจริญเติบโตขึ้นมาได้ นะ จึงเป็นทาสมารดา โม เป็นทาสบิดา เมื่อท่านได้องค์ภาวนาจากองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้ว คุณย่าบอกว่าเรื่ององค์ภาวนานี้จะใช้นะโม ก็ได้พุทโธ ก็ได้หรือจะใช้องค์อื่นก็ได้ แต่ข้อสำคัญก็คือให้แบ่ง ได้สองคำ คือคำหนึ่งหายใจเข้า คำหนึ่งหายใจออก นะเข้าโม ออกหรือพุทเข้าโธออก เมื่อเรียนถามท่านว่าเมื่อภาวนาจนองค์ภาวนาหายไป จิตนิ่งเฉยไม่เห็นอะไร ไม่เคลื่อนไปทางไหนจะทำอย่างไร ท่านก็บอกว่านั่นแหละจิตมันขี้คร้านจิตมันพักเมื่อนิ่งเฉยอยู่ก็ปล่อยให้มันเฉยไป นั่งเฉยอยู่นั่นอย่าไปเลิกเสียตามความขี้คร้านของจิต แล้วมันจะรู้ขึ้นมาเองไม่ต้องใจร้อนใจเร็วหรืออยากเป็นนั่นเป็นนี่อะไรทั้งหมด เฉยไปเรื่อยๆมันจะเกิดตัวรู้ขึ้นมาเองเกิดปัญญาขึ้นมาเองเราทำผิดเขาก็จะบอกให้รู้ให้แก้ไขตัวรู้ตัวปัญญามันมาทีหลังเราจะรู้เองไม่ได้ถ้านั่งเฉยไปจนจิตแก่กล้าแล้วที่ย่าเห็นก็คือก้อนแก้วที่ใส แจ๋วเย็นตาขนาดเท่าปลายนิ้วก้อย เมื่อเห็นแล้วก็ดูเฉยอยู่ต่อไป เราจะรู้สึกว่าโลกทั้งโลกมีก้อนแก้วใสนี้เพียงสิ่งเดียวต้นไม้ภูเขาหรืออะไรมันก็ไม่มีตอนนี้มันจะรู้ขึ้นมาแจ่มแจ้งพระอรหันต์ท่านจะมาเยี่ยมมาหาเราเอง ย่าเห็นพระโมคคัลลานะรูปร่างท่านเหมือนท่านพระอาจารย์บัวไม่มีผิด พระอุทายีพระอานนท์เห็นหมด ท่านพาย่าขึ้นไปเบื้องบนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เห็นท่านทรงดำเนินมามีกาน้ำ ถ้วยน้ำซึ่งล้วนแล้วเป็นแก้วมา ท่านทรงรินน้ำในกาให้ย่าดื่ม เมื่อย่าดื่มแล้วจิตใจก็โล่งเกิดความชุ่มชื่นติดต่อกันถึง7 วัน ไม่หิวไม่อยากไม่กระหายจากแก้วใสกระจ่างเย็นตา อดีตชาติได้ผุดโผล่ขึ้นมาให้ย่าเห็นอย่างทะลุปรุโปร่ง ย่ารู้ว่าในอดีตหลายภพหลายชาตินั้น ย่าเกิดมาทุกอย่าง แม้กระทั่งสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก เมื่อเห็นการเวียนว่ายตายเกิด สารพัดชนิดเช่นนี้ ก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย สงสาร สังเวชตนเอง แต่ละชาติที่เกิดมานั้นเป็นความทุกข์ทั้งสิ้น ทำให้ไม่อยากเกิดอีกในภพในชาติต่อไป คุณย่าชีนารี การุณ ท่านวางธาตุขันธ์ลงเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2542 เวลา 20.25 นาฬิกา สิริอายุ 123 ปี อยู่ในเพศแม่ชี 83 ปีพอดี กราบสาธุธรรม ในธรรมอันประเสริฐ พิมพ์คัดลอกจากต้นฉบับจริง เครดิต พุทโธร่มโพแก้ว ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม